ครับ
มาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ
สุดท้ายของรายการวันนี้ครับอาจารย์
วันนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเมื่อกี้ก็
พูดเรื่องไฟก็เต็มไปด้วยไฟ
ไฟครับผม
<coughs> ไฟเสียงแหบแห้งเลยครับอันนี้ก็ไฟเหมือนกัน
แห้งเลยไฟเผาจนไม่มีน้ำ
ใช่ คืออย่างนี้ครับ อันนี้อย่างที่ผ่านมานี่ก็โรคอันเกิดจากไฟก็ได้
<laughs> อืมครับ
นะเมื่อกี้เราพูดถึงพัทธปิตตะน้ำดีในตับอ่อน
ครับ
นิ่วในถุงน้ำดี
อืม
และมันมีน้ำดีเมื่อมันออกมาจากตับอ่อน
ครับ
มันจะกลายเป็นน้ำย่อย ซึ่งเราเรียกว่าอาพัทธปิตตะ
ปิตะ
แล้วถ้าเผื่อว่าทั้งตัวพัทธปิตตะหรืออาพัทธปิตตะ
ครับ
ก็คือตัวตับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตับมีปัญหาตับอักเสบ
อืม
ตับอ่อนอักเสบ
ตับหย่อน
นิ่วในถุงน้ำดี
ใช่ไหมครับ
ตับแลบ
ตับ
ตับย้อยตับหย่อนหรือมีปัญหาตับ
อืม เรื่องทางตับโรคทางตับ
อาการที่จะตามมาอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
เบาหวาน
เบาหวานโอ้ใช่เลยครับ
เบาหวาน
ชัดเลย
เพราะว่าตัวตับน่ะ ในแผนไทยถือว่าเป็นปิตตะเรียกพัทธปิตตะ
ครับ
พอตัวพัทธปิตตะพัทธปิตตะผลิตปิตตัง
อืม
ปิตตังก็คือน้ำดีนี่แหละ
อ๋อครับอาจารย์
ถ้ามันมีปัญหา แล้วน้ำดีเนี่ยหรือในกระบวนการของพัทธปิตตะคือตัวตับเนี่ย
ครับ
มันผลิตมาตั้งหลายตัวตัวหนึ่งที่เขาทำเนี่ยสมัยนี้เขาเรียกอินซูลิน
อ๋อครับใช่ครับ
แต่แผนไทยเราเรียกเราไม่รู้จักคำว่าอินซูลินเราเรียกปิดตัง
ครับโบราณเล็กปิดตัง
ปิดตังคือที่มันผลิตออกจากตัวตับ
ครับ
ตัวตับเราเรียกว่าอาพัทธปิตตะ
ปิด ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมันมีปัญหาเบาหวาน
เบาหวานเกิดขึ้น
อย่างที่ผมเคยบอกครับ น้ำตาลมา น้ำตาลมาน้ำมันตาม
น้ำมันตาม
ลมเกิด
โอ้
ไตพัง
ใช่ครับเพราะว่าสุดท้าย
มันจะเรียงเป็น step ของมันมาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นพัฒนาการของโรคอย่างหนึ่งก็คือว่า ตับไอ้เบาหวาน
เบาหวานครับ
เพราะฉะนั้นคนเป็นเบาถึงเป็นเบาหวานแต่ไม่เป็นตับหมอไทยก็จะไประวังที่ตับ
อืมครับ
หรือคนที่เป็นตับอยู่แล้วหมอไทยก็จะไประวังที่เบาหวาน
อืมครับ
พอเราไปดูที่เบาหวานหมอไทยก็จะระวังที่ไขมัน ระวังที่ กองชีพจรที่มันเต้นขึ้นสูงหรือเรียกว่าความดันโลหิตสูง
เออครับ
และก็ไประวังที่ไต
ใช่ครับ
เพราะเรารู้ว่าพัฒนาการของโรคอันเกิดแต่ปิตตะเนี่ยคือความร้อนเนี่ยมันเรียงลำดับของมันมา
พัฒนาของโลก ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจออย่างหนึ่งเราป้องกันอย่างหนึ่ง
ครับ
เพราะเรารู้แล้วถ้าเผื่อเราไม่ป้องกันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันก็จะเกิดในวันหน้าไม่เกิดในวันนี้วันหน้าก็เป็น
มันจะเกิดขึ้น ครับ ถูกต้องครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาก่อนเขาบอกว่าโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าให้ช่วยทวนนิดนึง
อืมครับอาจารย์
ก่อน ก่อนจะพูดต่อไปเนี่ยเขายกมือบอก
อืม
หมอลืมไป
ครับ
ส่วนผสมเมื่อกี้ที่ใช้
เอาคร่าวๆ
เอาคร่าวๆนะมันก็จะมีไพล
ครับ ไผ่ก่อน ไผ่ในแผนไทยเรา
มันมีสรรพคุณอะไร
ช่วยเรื่องเกี่ยวกับฟกช้ำ
ฟกช้ำฟกบวม
ก็ได้ อา
ฟกช้ำฟกบวมแก้เคล็ดขัดยอกแก้อักเสบ
แก้อักเสบภายใน ได้ ครับผม
แล้วก็มีขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นเนี่ยสรรพคุณมันคือโรคผิวหนังผื่นคัน
ถูกแล้วครับ
ต่างๆเนี่ยขมิ้น
ใช้ขมิ้นครับ
นะ ข่านอกจากเอาไปต้มยำข่าได้แล้วเนี่ยต้มข่าได้แล้วเนี่ย
อืม แก้กลาก
แก้เหน็บชาแก้ผื่นคันแก้กลากเกลื้อนนะ
เหน็บชา ใช่ครับ อืม
เขาใส่ใบพะพลึงใบพะพลึงสรรพคุณมันตรงๆเลยแก้อักเสบเห็นไหมแก้อักเสบแก้ปวดแก้เส้นพิการ
ครับ ใช่ อืม
นี่สำคัญเลยแก้เส้นพิการ
ครับ
ขิงทำหน้าที่อะไรแก้ปวด
<chuckles> ไม่ได้มาแค่ต้มกินขับลงเดียว <chuckles>
เขาแก้ปวดได้เขาช่วยขยายรูขุมขน
รูขุมขนเพื่อจะให้ยาเข้าไป
ให้ยามันลงไปข้างล่าง
อืมเห็นไหมครับ
นอกจากเราใช้เกลือนำยาแล้วเรายังใช้ขิงนำยาด้วย
อืมคลิ้งอีกใช่ครับ
ใช่ไหมกระชายเนี่ยบำรุงเส้น กล้ามเนื้อด้วยเส้นด้วยให้มันแข็งแรง
ให้มันใช่ ถูกต้องครับ
สุดท้ายใบขี้เหล็ก
อืมใบขี้เหล็กนี่คือตัวสมุนไพร
แก้ปวด
ใบขี้เหล็ก
ถ่ายเส้นคำว่าถ่ายเส้นก็คือถ่ายลม
ถ่ายลมออกจากเส้น
ถ่ายลมออกจากเส้น
ถูกต้องครับอาจารย์
นะนี่คือสมุนไพรทั้งหมดที่เราใช้ในการเผายา
ใช่ครับ
แต่ท่านอย่าโจทย์แล้วเอาไปทำเองที่บ้านนะครับอันตราย
เพราะ ว่าถือว่ามันมีกรรมวิธีมีขั้นตอนครูบาอาจารย์
มีครูบาอาจารย์ด้วยมีกรรมวิธีด้วยไม่ใช่อยู่เฉยๆเราเห็นนะโอ้อย่างนี้ฉันทำเองที่บ้านก็ได้
ใช่ครับ ได้
อย่าไปทำครับ
ทำได้แต่ต้องระวังใช่ครับแต่ต้องระวังทำ
ให้ผู้รู้ทำอย่าทำดีที่สุดอย่าทำดีที่สุดให้ผู้รู้ทำเนี่ยดีที่สุดปลอดภัยที่สุดใช่ไหมเพราะว่าเราเล่นกับไฟเนาะยังไงมันก็อันตรายต้องรู้จักเล่น
<chuckles> ใช่ครับ ปลอดภัยด้วยครับ ไวไฟแล้วก็เล่นกับของบางอย่างที่มองไม่เห็น
ถูกต้องนะเอามาว่ากันต่อ
พูดง่ายๆนะครับ ต่อเรื่อง
เบาหวาน
เบาหวาน
เบาหวานเกี่ยวกับไฟได้ไงอย่างที่ผมบอกเห็นไหม
อืม
มันเป็นตัวต่อของอาการ
ครับ
นะพอเบาหวานก็เป็นไขมันสูงเป็นอะไรเป็นไปยาวเหยียดเลย
มันจะ
จนถึงสุดท้ายไตพัง
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะอาจารย์เนาะหลายๆอย่างเลย
นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากเป็นเบาหวานที่เป็นตัวต่อแล้วเนี่ยนะมันยังมีตัวต่ออีกตั้งหลายตัวเนี่ย
ใช่
เพราะตัวที่สองที่เราเรียกว่าอาภัททปิตะก็คือปิดตังที่มันอยู่นอกตับอ่อนนะ
น้ำย่อย ใน นอก ครับ
มันอยู่ตั้งหลายที่
ครับ
มันอยู่ตรงคอก็มีไทรอยด์ไง
คอ อืมโรคใครเป็นไทรอยด์
ไทรอยด์เรารู้ได้ยังไงว่าเราจะเป็นไทรอยด์ถ้าเผื่ออาการมันไม่ชัดเจนเนี่ยมันรู้ยากนะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วหมอไทยเขารู้ได้ยังไงว่าเป็นไทรอยด์มันจะสำแดงอาการ
อืม
ไทรอยด์เนี่ยมันจะสำแดงอาการหากท่านมีอาการในกลุ่มดังต่อไปนี้
ครับ
สงสัยไว้ก่อนเลยมันเกิดแต่ตัวที่เราเรียกว่าอาภัททปิตะหรือน้ำดีนอกฝัก
ปิตะ ครับ
นอกฝักมันอยู่ไหนเพราะมันอยู่นอกตับอ่อนมันก็อยู่ที่คอก็ได้
อืม
มันอยู่ที่สมองก็ได้มันอยู่ที่ต่อมฤดูก็ได้
ครับ
มันอยู่ที่ต่อม ผลิตน้ำอสุจิก็ได้มันอยู่ตั้งหลายที่มันอยู่ที่ไตก็ได้
อืมครับ ทุกต่อม ใต้สมองก็ได้ครับ
ต่อมไร้ท่อต่อมไร้ท่อ
ต่อมไร้ท่อระบบต่อมไร้ท่อครับ
ต่อมไร้ท่อในภาษาปัจจุบันในภาษาหมอไทยเราเรียกอภัททปิตะ
อภัททปิตะ
มันผลิตปิดตังนอกตับอ่อน
ถูกต้องครับ
มันจะมีอาการอะไรถ้าเกิดไทรอยด์เราสังเกตอย่างนี้หนึ่งใจสั่น
อืม เป็นคนใจสั่นไม่ใช่เป็นโรคหัวใจนะ
ไม่ใช่
<chuckles>
ใจมันสั่น
อยู่ดีใจสั่น
หัวใจเต้นแรงและเร็ว
อืม
อันไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะ
ใช่ครับ
สองเหนื่อยง่าย
อืมไม่เกิดจากการทำงาน
เหนื่อยง่ายไม่ได้เกิดจากการทำงานกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อยู่ดีนั่งนั่ง นั่ง อ่อนแออ่อนแรงเลยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงทั้งที่ไม่ได้ไปทำงานหนักเหนื่อยมาจากไหน
อืมครับ
โดยเฉพาะบริเวณต้นแขนกับต้นขา
โอ้ จุด
นี่ไงมันอยู่นี้ไง
ต้นแขนต้นขานี่มันจ
ไทรอยด์มันอยู่ตรงนี้ไงก็ต้นแขนุต้น
ดเปิดปิดลมเลยนะอาจารย์
จุดเปิดปิดลมไปหมด
อืม
จุดเปิดปิดลมไปหมดเลย
ครับ
หิวบ่อย
นั่น
กินได้มาก
ครับ
แต่ผอมลงเรื่อยๆจ้า
ทั้งๆที่กินเยอะ น่าจะมีน้ำมีนวลเนาะ
แต่ไม่มี
<chuckles>
น้ำนวลหายหมดไม่ได้อวบอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมีอะไรขี้ร้อน
ใช่ครับ ครับ อืม
เหงื่อออกมาก
มีกลิ่นด้วยนะครับอาจารย์
มีกลิ่นด้วยขี้ร้อนเหงื่อออกมากแล้วก็มีกลิ่นไม่ใช่กลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อใช่ไหม
สังเกตได้มากเลย กลิ่นเหงื่อครับ
มีกลิ่นเหงื่อสุดท้ายเนี่ยมักจะมีภาวะ
ภาวะ
เราเรียกไฟระส่ำระสาย
วา
ทำให้เกิดลมสวิงสวายนอนหลับกระสับกระส่าย
ครับ อืมหนาวนอกเย็นใน
หนาวนอกเย็นใน
เน้นใยหนอนลอกร้อนนอก สลับกันไป
สลับกันไปหรือไม่ก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายใช่ไหมหมอ
ใช่ครับ อืม
อาการเหล่านี้เนี่ย เป็นภาวะอาจเป็นภาวะของอาการไทรอยด์
ครับ
หรือแผนไทยหมอไทยเราเรียกว่าบ้านผมเขาเรียกว่าอาภัททปิตตะที่สอเสมหะนี่
อืมครับ
อยู่ตรงนี้
โรคทางระบบน้ำ
ไทรอยด์
ครับ
นะอีกอันหนึ่งมีอะไร
ไฟ
มันมีอาภัททปิตตะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ
ที่ครับ
คืออาภัททปิตตะที่มันอยู่ตรงต่อมหมวกไต
อ๋อครับอาจารย์
ต่อมหมวกไตทำหน้าที่หลายอย่างนะมันก็เป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งถูกไหม
อืม ครับ
แผนไทยเราก็เรียกเนี่ยอาภัททปิตตะ
อืม
เหมือนกันแล้วถ้าเผื่อมีอาการมันจะเกิดอาการอะไร สำคัญเลย
เช่นครับ
มันจะเกิดพิษตัวไตมันทำงานอะไรเราก็รู้ดีอยู่
แต่ก็กรองอยู่แล้ว
ไตกรองถ้าเผื่อมันกรองไม่ได้สิ่งสกปรกมันก็จะดันเข้าโลหิต
อ๋อ
เกิดภาวะเป็นพิษในกระแสโลหิต
ครับ
เป็นตะกันเนี่ยสิ่งสกปรกมันเจือเข้าไปในโลหิต
อืม
ทวนอาการใหม่ดีไหม
ดีครับอาจารย์
นะอาการกลุ่มคร่าวๆมันมีอะไรเท่าที่หมอจำได้
อืมครับ
มีอะไรบ้างครับหมอว่าไปเลยครับ
อ้าว
โยนปุ๊บหมอรับปั๊บ
<chuckles>
รับไม่ถูกเพราะหมอลืมเพราะกลุ่มอาการมันเยอะ
เยอะมากครับอาจารย์
นะลองทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากลุ่มอาการนี้มันสำคัญแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ภาวะเลือดเป็นพิษหรือเวลาเลือดเป็นพิษมันอยู่ข้างในเราไม่รู้นะ
เราไม่เห็นหรอกครับอาจารย์
ให้สังเกตอาการดังนี้ครับ
อ่ะอาการมีหนึ่งนะครับปวดศีรษะเป็นประจำเลยครับอาจารย์
ปวดที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานหรือความเครียดนะอันนี้ต้องบอกก่อน
ใช่ ปวดตึงคอบ่าไหล่
ไม่ได้เกิดจากการทำงานเหมือนกัน
เบื่ออาหารท้องอืดง่าย นะครับทั้งที่ไม่ค่อยได้กินเบื่ออาหารก็ไม่กินแล้วทำไมท้องอืดได้ไง
ใช่
หน้าตาหมองคล้ำไม่สดใส
อันนี้ไม่เกี่ยวกับราศี
ผิว มันไม่เกี่ยวกับสี
<laughs> ว่าต่อเลยหมอ
ผิวหยาบกร้านมีแผลร้อนในประจำเลยครับอาจารย์
ไม่ได้เกิดจากว่าฉันเป็นร้อนในประจำ
เนาะ
บางทีไม่ได้ร้อนไม่ได้เกิดภาวะร้อนข้างในแต่เป็นร้อนใน
แล้วก็มีปากเปื่อยด้วยอาจารย์ปากเปื่อย
ปากเปื่อยลิ้นเปื่อยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ร่างกายอวบขึ้นโดยไม่มีเหตุผล
เอาอ้วนโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยอยู่เฉยอ้วนได้อ่ะ
ใช่ครับ
น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ
ร่างกาย สิวเซียนบนใบหน้านะครับแล้วก็เกิดฝ้าดำ
ไม่ได้เป็นสิวเซียนเพราะเราเป็นวัยรุ่นนะ
อยู่ดีก็เกิดขึ้น
อยู่ดีๆเนี่ยไม่ใช่เป็นวัยรุ่นมักเกิดสิวแล้วแต่เป็นสิว
อืม
แล้วสิวที่เกิดเป็นสิวเซียน
สิวเซียนด้วยครับ
เม็ดเล็กๆใช่ไหม
หัวแหลมๆครับ
หัวแหลมๆใช่
ครับ อ่อนเพลียง่วงนอนสมาธิสั้นความจำไม่ดี
เกิดจากภาวะเลือดมันเป็นหรือเลือดสกปรกอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมภาวะเลือดสกปรก
อ่ะ ใช่ครับ ไปเลี้ยงสมองไม่พอ
มันไปเลี้ยงสมองไม่ได้
ใช่ครับท้องผูกเรื้อรังเป็นริดสีดวงทวาร
ครับ ไอ้ท้องผูกเรื้อรังเนี่ยสำคัญยิ่งเพราะพอท้องผูกเรื้อรังปั๊บมันไม่ออกของสกปรกมันอยู่ในท้อง
คือพิษนี่แหละครับอาจารย์
มันพิษทั้งนั้นน่ะมันก็จะเข้ากระแสโลหิตได้ อ่ะว่าต่อเลยครับ
อืม รอบเดือนมาไม่ปกติครับ
ไอ้รอบเดือนสำคัญแหละ
ตกขาวเป็นประจำ
ถ้าเผื่อมันไม่มาของมันต้องออกแต่มันไม่ออก
ดานเลือด
แล้วเป็นยังไงล่ะครับ
ก็ต้องย้อนกลับเข้าไป
สะสมมันก็ย้อนกลับตีเข้าข้างใน
อืมครับ
เกิดภาวะตะกันในหลอดโลหิตหรือภาวะเลือดเป็นพิษ
ครับ ครับผม
มีอะไรครับ
มีเพศสัมพันธ์ไม่ดีครับอาจารย์
อันนี้ก็ยกไว้ก่อน
ยกให้ก่อนนะครับเป็นผื่นคันง่าย
<laughs> มันแสดงออกทางผิวหนังแผนไทยเราเรียกว่า
ผิวหนัง
มหิทธาโลโค
อ๋อโรคทางภายนอกโรคภายนอก
โรคทางภายนอกแต่มันเกิดจากภายในอย่าลืมนะครับหลอดเลือดเลือดมันวิ่งทั่วตัว
มันเลี้ยงนะต้องไปเลี้ยง
พอเลือดมันไม่สะอาดปั๊บ
ครับ
มันไปหล่อเลี้ยงผิวหนังถูกไหม
ถูกต้องครับอาจารย์
มันก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยบางคนเป็นลมพิษง่าย
แพ้ง่ายแค่
แพ้ง่ายเป็นพิษง่ายนึกว่า
เจอลมหน่อยก็อ้าว
เรากินไปกินอาหารผิดไม่ใช่มันไม่ได้เกิดเพราะอาหารอย่างเดียว
ไม่ใช่แล้วครับ อย่างอื่นเยอะแยะ
เกิดว่าแพ้อย่างเดียวมันเกิดจากภาวะเลือดเป็นพิษก็ได้
ครับ อืม
มีผื่นคัน เป็นลมพิษบ่อยๆอ่ะหมอว่าต่อเลยครับ
โอเคลมหายใจมีกลิ่นและผายลมเป็นประจำครับ
อันนี้ก็ข้างในมันสกปรกแล้วครับ
อืม
แล้วเอาไอ้สิ่งปฏิกูลที่มันออกมาจากร่างกายกลิ่นมันจะผิดไปจากเดิม
อืม
คือง่ายๆกลิ่นมันแรงกว่าเดิม
ใช่ครับอาจารย์
กลิ่นแรงกว่าเดิม
กลิ่นแรงกว่าเดิมเยอะ โรคอาจจะมีโรคภาวะแทรกซ้อนนะครับไตเบาหวานความดันเส้นเลือดตีบ
อ้าวเห็นไหม ภาวะเลือดเป็นพิษปั๊บเกิดแต่ไตได้ไหม
ปุ๊บ ได้
มันเกิดแต่ไตได้เห็นไหมว่าคนเป็นไตที่ต้องไปล้างไตกันทุกสัปดาห์เนี่ยถ้าเผื่อไม่ล้างไตนะหรือล้างไม่ทันนะจะเกิดภาวะคลุ้มคลั่ง
ไปล้างไตครับ อืมใช่ครับ
หมอไทยเรียกอาการคลุ้มคลั่งว่าอะไรนะดุจปีศาจเข้าสิง หมอไทยเรียกนะดูดปีศาจเข้าสิง
ครับ
ก็เพราะภาวะเลือดเป็นพิษนี่ไง
อืม
เพราะว่าพอไตมันทำงานไม่ได้ใช่ไหมก็เสร็จสิไตเป็นตัวทำความสะอาด
ครับ อืม
ในนี้ก็บอกตับไหม
มีครับทั้งตับด้วย
ตับด้วยเพราะตับเป็นตัวกรองเป็นตัวทำความสะอาด
ครับ
ถ้าเผื่อมันใช้งานไม่ได้มันใช้งานไม่ดี
ครับก็ต้อง
ภาวะเลือดเป็นพิษตามมาเอาก็เสร็จแล้วมีอะไรอีกเบาหวาน
แล้วก็ เบาหวานความดัน
เบาหวานก็คือตะกันในหลอดโลหิตไขมันก็คือตะกันในหลอดโลหิตความดันมันตามที่โบราณพูดไว้ก็ชูอีก1
ครับ
นาทีเนาะ
ใกล้จะหมด
น้ำตาลมาน้ำมันเกิด ลมมาไตพัง
ใช่ครับอาจารย์
เรียงตามลำดับมาเลย
ใช่ครับในลักษณะทั่วไป
นี่เป็นโรคอันเกิดจากไฟเป็นเหตุก็ได้นะเราเรียกว่าพัทธปิตตะอพัทธปิตตะ
อืม ใช่ครับ
ดีในฝักดีนอกฝัก
นี่ยังไม่ได้ขึ้นกำเดาครับอาจารย์คงต้องเป็นอาทิตย์หน้าแล้ว
ยังไม่ได้ขึ้นดีในฝักก็คือน้ำดี
ใช่ครับ
ดีนอกฝักก็คืออย่างต่อมไทรอยด์ต่างๆอยู่ทั่วร่างกาย
คือ พวกกลุ่มต่อมไร้ท่อต่างๆนะครับ
ใช่อาทิตย์หน้าคุณหมอสัญญาแล้วนะว่าจะมาตอกเส้นให้ดู
ต้องตอกเส้นครับ
รอชมเลยครับพุธหน้าเวลานี้มาดูการตอกเส้นกันว่าคนโบราณเขามีศาสตร์ยังไง
9 นาฬิกา ใช่ครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์ทิ้งท้ายครับ
ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรืออาการที่เราได้พูดไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตัวเราคนในครอบครัวเราหรือคนที่เรารู้จัก
ครับ ครับ
อยากจะหาแต่เราไม่รู้ว่าหาวิธีการรักษามานานแค่ไหนแล้วโทรมาปรึกษานะครับกับคุณหมอ 02 933 9048 กด 1 นะครับ9นาฬิกานะครับ
ถึง
ถึง 16นาฬิกาโทรไปสอบถามได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้
แค่นี้ก่อนพุธหน้าเจอกันกับเราสองคนใหม่ครับ
ขอบคุณหน้า ครับที่ติดตามเราสองคนครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ